ว้าวใบแรกมาก็ความสำเร็จเลย คนที่เกิดในวันอาทิตย์ต้องบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์แห่งความรุ่งเรือง คนที่เกิดในวันจันทร์เป็นสัปดาห์แห่งการเปลี่ยนผันหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นเนอะเกิดในวันอังคารเป็นสัปดาห์ที่ชีวิตจะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันกระทันหันไปสู่จุดที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นและก็มีความสุข มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ คนที่เกิดในวันพุธเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาจะเป็นที่รักใคร่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูของผู้หลักผู้ใหญ่มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ มีคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะ เป็นสัปดาห์ที่ชีวิตมีโอกาสเฉลิมฉลอง ฟ้าเปิดดวงเปิดดวงชะตาเปิด ทำให้คุณหยิบจับทำอะไร มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสมีโชค มีลาภ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีคนที่เกิดในวันศุกร์เป็นสัปดาห์ที่ต้องบอกเลยหากคุณวางอัตตาตัวตนวางอีโก้วางความกลัวความกังวลลง เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหากัลยาณมิตร เข้าหาเพื่อนฝูงขอคำแนะนำขอคำปรึกษา จากคนรอบข้างมีโอกาสว่าจะได้รับความช่วยเหลือหนึ่งคนที่เกิดในวันเสาร์นะเป็นสัปดาห์แห่งเงินเงินทองทองโอกาสร่ำรวยมีโอกาสมีเงินมีทองมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของการเงิน เงินหลั่งไหลไหลมาเทมาทองหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมา มีโอกาสทางการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาการงานมั่นคงการเงินมั่งคั่งความรักก็จะดีตาม เพราะว่างานก็ดี เงินก็ดีนะธุรกิจก็ดี ความรักก็เลยดีตามนั่นเองเนอะ